พากันไปยังเถอะ ไปยัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
พี่ยังจันทร์ได้ว่าหากันเลย
อันนั้นสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดโคนโคกแล้วกัน น้ำตะคองเขาเนี่ยอยู่นาเขาเนี่ยค่ะบ้านสาวเฉิ่มนี่เนี่ยพี่น้องมึงทายไปด้วยเนี่ยเถอะ
นี่ครับหากินอยู่ปากทางบ้านเฮานี่
เนี่ยโค้งมาเนี่ยเห็นป่ะพี่น้องเลย
นี่วืด
เห็นมาโค้งนี่ มีเห็ดขมมีอย่างกระเก็บอยู่น้ำมูนี่แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่เขายังไม่เคยพาพี่น้องเก็บเท่าไหร่นี่ นออีลอก
หืมยังก็
อีลอก อีลอกอีงอป่ะแม่เพิ่นเอิ้นน่ะ แล้วไปเบิ่งเห็ดอันนี้ก่อน
ไป
ดอกนี้เนาะ
โอ้ไต่ปูนะมือแรงนี่ในน้ำไปนี่
น้ำเต็มมดบำ
ไต่ปูมือแรง
ใต้ปูแม่ โอ้ยเห็นแล้วว่าสิมาเบิ่งอันนั้นน่ะ
ยัง
อีหลอก
โอ้งามตัวน่ะ
งามงามมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
ไม่หลอก
แม่จะมาเคลียร์เห็ดเจ้าแม่
ไม่หลอกหลายเลย
เอายิ่งเดเนี่ย
เหยียบเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งเห็ดก่อนเหยียบเห็ดไปเที่ยวเห็ดก้นโคกออกเห็ดก้นโคก
นี่เด้ นี่เด้
นี่เห็นยังแม่
เอา โอ้ข้อยก็ดีใจหมดเด้พี่น้องมาเอาค่ะจะมาเก็บน้องอีลอกเด้อค่ะเด้อโอ้งามนี่เพิ่นก็เอาจังซี่ละต่อเด้คุณน่ะ
เพิ่นเอายิ่งเด โอ้งาม
ดึงเอารถ ไม่หลอกดึงเอารถ
นี่เพิ่นเอิ้นก็สิว่าอีลอกอีงอเวลาเฮาไปกินเพิ่นลอกคือสายบัวนี่แหละมั้งแล้วก็
แมน
งองอนี่ <laughs> คนผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นตามโตเฮ็ดพี่น้อง
โอ้เพิ่นนั่น
เขาก็ได้เห็นสามอัน
เด้ นี่
โอ้นี่
พุ่นน่ะงามงาม เดี๋ยวเขาค่อยโค้งขึ้นไปเบิ่งอีกเนาะเฮ้ยเรียบไปคือเห็ดขมเด้อ เห็ดขมก็ออกเต็มเด้อบางปีนี่
บ่ทันได้นั่นซื้อบ่ได้กิน
บ่ได้ได้โพเนาะแม่เนาะ
กินให้พอซื้อนี่
เห็ดขออีก ก็ต้องไปเก็บไก่
เห็ดพอก็อยู่นำมันนี่
แม่น
หากินน้ำน้ำนี่แหละครับ ไป
เบิ่งซอยกันเด้อไปย่างไปน้ำคลองนี่แหละเนี่ยพี่น้องนี่เด้อ
เอาดอกนั้นคือบ่เอา
นี่เส
เอาไปเห็นบ่
เนี่ย
บ่ต้นมันตอนน่ะ
ฮะ
ต้น
ต้นสมอ
ดอก
ใส่
เนี่ย มอต้นเนี่ย
มันสิไปอยู่ยานนั่นหม่องเห็ดขอน่ะ อยู่ยานหม่องเห็ดขอบำมือวานนี่เธอซ่องไป บัดนี้อัน เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปก็แล้วค่อยเสียอย่างก็ล่ะ พาพี่น้องไปอัน ขายเห็ด ซองไปน้ำฮะ
นี่
มันบ่อวบหลายแต่ว่ามันกินได้คือเก่าพี่น้องนี่เด้
โอ้นี่ดิ
มันเห็ดหามันเห็ด
เออต้นหนึงก็ออกหลายเนาะนี่ต้นนี่สองอยู่เด้ๆใกล้ๆกันดิ
แม่น โอ้ตายไปเลยขึ้นมาหมด ดินพ้อยหลาย
ปกติเห็ดพอนี่ก็
แม่น เอารถนัดนี่นะ
เอาเลยเธอ
ดอกน้อยเพิ่น น้ำกัน ผมมาลุมพี่น้องมันจะออกรุ่นเด็กดอกนี่
พุ่นน่ะทั้งลุมพุ่นน่ะเต็มพุ่นน่ะ หลายเนี่ยทั้งลุมน่ะ เดี๋ยวลงดิจะนอน
ล้ำหน่อยมันก็กินได้อยู่ครับแต่ว่ามันน้อย
นี่ดิ
ได้ไหม
นึงเห็ดเพาะบ่มีมันเหรอ
โอ้เป็นแต่มีเห็ดก้นโคกแท้ โอ้ดินนั้นทุยอ่ะ
ดีเพื่อ
กำลังออกมาไหมโอ้โหนะ อีกสองสามมือมาเอา
เต็มเลย
เออแม่นเพราะว่ามันก็ออก
อือ
มันต้องฝนลง
มันจะออกกระดอกกระเดือเนาะ แต่ว่าอ่อนเดียวดิล่ะนี่
ผู้นั้นผู้นั้นน่ะเติมพุ่น
นี่
พุ่น
กำลังออกอีดีบุญ
เฮีย
นี่ดิ
นี่ดิ
เกิดเบิดนี่
เห็นป่ะดอกกำลังสิปง สลัง
เอาละ
อืม
ว้ายอวบดี
ผู้เดียวทั้งไหนผู้เดียวดอกผู้น่ะสูงสูงขาวพุ่นน่ะ
อวบดี เห็นไหมโอ้อีหลี
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
หมุนไป อยู่ใกล้ๆกันเลย
หางกูดีเนาะ
อืม สูงดีเว้ย
ผู้เดียวอีกข้างหลังก็เต็ม
ข้างหลังอีก
ข้างหลังก็เต็ม
เออ อ้อมมาอีกเสีย
ใช่
เลย อืม มีตั้งหลาย ในยางซ้อไปอีกกับนี้อีกนี่
นี่น่าเดียวเนี่ย
โอ้หนึ่งผู้ดัง
งามไปเล็บแมว
น้ำบักเล็บแมว โอ๊ยนั่นว่าละ สองอ๋อจะได้มนไปหางใดไปไหนมันก็อยู่ในได้เขาหูกลางแบบนั้นโอ้ย โอ้ยหักกับ อ่อนไหลโอ้ย อ่อน อ๋อโอ้น้ำขึ้นมาเออ เนี่ยพี่น้องเอากระตามาให้นี่ได้ป่ะ เอาปุ่น
กำลังออกคุณ
พี่น้องบำไม่ได้ปุ่น เต็มเลย
นี่ โอ้หัวมันออกไปหลายนะปีนี้
เออ ที่นี่ใหญ่มาหมด โอ้มันหลามออกไปหมดแล้วในความปีนี้แต่ว่าดอกว่าไงกับนี้เพราะว่าดินเกี้ยน
รามมาเบิด
นี่นั่นหัวตานั่น
อืม
ดอกไม่ได้คุณ
กำลังปุ่นปุ่นลุ่มปุ่น
โอ้หลายอยู่
เด็กดอกนี่สวยงาม โอ้นี่แม่ให้เบิ่งแต่ใจเจ้าเนาละแต่ว่ามาเอา
โอ้ยเลีย
ปุ่นอ่ะนี่นี่นี่หาดอก
อืม โอ้ยบ่มาทาง
นี่
ขี้ดิน
โอ้ตกเต็มหมด
ตื่นมาขี้ดินมานี่
โอ้ได้เห็นน้ำหมาก
นี่โอ้เห็นเพิ่งใกล้ๆเอา
พูนบำแล้วโค้งไปพูนก็ได้ ลำงามงาม
ฟังกันบ่
เดี๋ยว
นี่ดิอยู่เท้านี่
นี่ หลายพุ่นนี่ หลายพี่น้อง มันจะโค้งไปทางลำ
มันเสียงบ่น่ะ
โอ้ยเห็ดเปิงแต่ไก่แม่เน่าซ้ำ
เมา มาบ่ทัน
ลามพื้นวะ
มาพัฒน
ว่ามันเฮ็ดเกิด
โอ้ผักแวนงามบ่ ผักแวน
บ่ได้มาย่าง
เขาเป็นฟงหรือเปล่า
บ่ได้ย่างนั่นบ่ได้ย่างมาเบิ่ง
ป้าเห็ดพอเลยดิเนี่ย
ไปขออัน
เห็ดกันเด้อ เห็ดพอหนังกันเด้อ
พอนั่งมนต์เราที่นี่แหละมีไว้
ไป
จะไปเบิ่งฟังนั่นเด้อ
ที่ใดนี่เนาะดอกใหญ่ๆ3-4ดอกพุ่นน่ะ
เลาะไป
เด้เด้บามนี่เด้นี่เด้เป็นตะเฮ็ดทานออกอยู่เด้อค่ะเบิ่งเด้อ เฮ็ดเพิ่งแต่ไก่เน่าอีหลี
เอาหมดนี่เนาะ
ลืมมาซอง
หรือมาเบิ่งนี่ว่ะ
นี่ละเลาะไป
อันนี้เห็ดพอนะค่ะพวกเห็ดพอพวกอันนึงพอได้แกงอยู่นี้
ต้นไม้ใหญ่เด้
เด้ต้นนั้นน่ะค่ะ สมัย
สแบง
ไม่ก็ย้ายตามอายุเขาเนาะแล้วเสริมก็ได้36 ปีละสมัยตะกี้มันเตี้ยๆค่ะมาเสริมจะมาเก็บอันเนี้ยก็ แมงแข็ง ตานี่สีส้มตาใหม่มือเขียวมือสีส้มเหมือนมันเหี่ยวใส่ ต้นเตี้ยๆอย่างนี้เนี่ยบามเนี่ยก็เราจะมาเก็บแมงแข็งอยู่ตลอดแมงแข็งมันจะยืดกกอันนี้
มันก็ใหญ่ตามเขา
เนี่ยแมงแข็งแท้นะตัวนี้ไง
เขาก็มี เขาก็มีคนก็ใหญ่ขึ้นไป
แมงแข็งแท้
นี่แหละ
โอ้ไปแต่โอ้เฮ็ดเกิดดีปี น่ะ
เจ้าก็มาซ่อมอยู่เรื่อย
ใบอันนี้หลายอ่ะ
เนี่ยตามไปเอา
โอ้หางนก
จุ่มดีไว้บัดเนี่ยมันแดดบัดนี้ละ
หางมันจะบอก โคกปีที่แล้วมาพระท่านโคกตรงนี้เด้อค่ะเด้อ
ท่าน
เน่าหมดเด้อค่ะ
อยู่บ่โดนอยู่บ่โดนรอก่อน
เนี่ยมันอยู่ในเหนียวจากนี้ นออีหลอก
ทานร้านของมันเด้อมัน
อีหลอกอีหลอก
นี่ไปเก็บมัน
เด็ก
ใบไม้หลาย
เห็นบ่
งามอยู่ นี่เสบียงเขาอยู่นี่ก็มีแล้ว
แม่น ปีที่แล้วเฮ็ดเผาเด้ เด้ ปีที่แล้วเพิ่นเผามันก็เลยบ่ออก เฮ็ดเนี่ย
อิหยังก็
บักเมาป้าใครอยากกินกับมาเอารถเนี่ยอยู่นาเขาเนี่ยค่ะพี่น้องกำลังออก อ่อนๆอยู่เด้ล่ะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยโอ้ย แตงเกลือนี่ สมสุดๆเลยนี่เด้อ
ไป เฮ็ดหยังเธอลอกบ่มันนี่
มาบัดนี้พี่น้องได้มาแล้วเขาก็มาลอกกินอีลอกนี่เด้อค่ะเขาก็ลอก สมซื่อ <laughs> สมซื่อว่าต้องลอกอีหลีเด้อ คือสายบัวนั่นแหละเนาะแต่ว่าอันนี้มันอีลอกเนี่ยค่ะเขาก็ต้องน้ำไปแช่น้ำล้างอย่างให้สะอาดเป้งน้ำใส่ไว้รถก็ได้ดิเนี่ยบัม
แม่นเป็นหนังไป
น่ะ เอาน้ำมาใส่รถเนี่ย เขาก็ลอกเอาแบบนี้ แล้วเขาสิแกงอีลอกเพิ่นนี่คันขนตะกี้เพิ่นแกงใส่เบ้าบ่แม่เพิ่นว่าน่ะ
แกงใส่เบ้า
ใส่เบ้าใส่หน่อไม้แม่นบ่
โอ้ใส่ใหม่แล้วสมัย
หากินยากแค่ได้เนี่ยบ่ขึ้นโคกกับบ่มีโอ้ยขึ้นโคกกับบ่มี เอออีหลอกสีนี่ลอกง่ายเว้ยหรือมันเป็นน้ำมันอวบเด้
นี่จับของเรา
เพิ่นแกงใส่มันสินัวมันสินัวกว่าสายบัวอยู่นี่ล่ะเนาะมันก็สิได้รสชาติของอีหลอก แกงใส่เบาแกงใส่แมงแข็งตอนตะกี้น่ะ
แกงใส่หน่อไม้เด้หน่อไม้
เนาะแกงใส่หน่อไม้น้ำ
นิดหน่อไม้เฮาน่ะ ไม้อัน
มันจะเป็นรสชาติแต่ว่าบ่ได้กินโดนนั้นพันไงใส่เห็ดน้ำก็ได้
ใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดใส่อีหลอกใส่หน่อไม้ใส่หมด เหมือนน้องแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะ ไม่ยังกับเครื่องเมียดหน่อไม้นะ อีหลีเด้ อีหลอกอีปุกเพิ่นกินอยู่ผู้เพิ่นอันกินอยู่ดูแต่ว่าอีปุกเขาบ่กล้ากิน มันใหญ่โพด จักสิเฮ็ดกินจังไดบุ เนาะอีปุกบ้านสาวเสริมใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้องทอต้นบักพร้าวนี่ก็มีอีหลีดิ สาวเสริมเคยไปทายอยู่เนาะบำเนาะ
แม่น
ทอต้นบักพร้าวน้อยนี่แหละบ่แม่นทอต้นบักพร้าวใหญ่เด้
เนาะตัดลง
เอาค่อยมาตัดสั้นแท้บัดนี้ เพราะมันมีอย่างเนาะเฉพาะเพิ่นให้ล้างออกเอาน้ำมาใส่บำ
ยาง ยางเป็น
แล้วรัดไว้น่ะสองอัน
นี่อันนึง
ลอกให้เกลี้ยงเพิ่นบ่ล่ะ
เกลี้ยงแล้ว
เกลี้ยงแล้ว
อันนี้เกลี้ยงแล้วบ่มันคือมีลายอยู่ เกลี้ยงแล้วดิเนาะ
เกลี้ยงแล้วแต่ว่าหลายคน
ต้นบะเย็นเท่าไปเสีย
เฮ้ยพี่น้องมึงดูงามบ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยัง
ซุ่มสิโป่งขึ้นมาให้
เนาะกำลังสิลอกอันนั้นออกมาอย่างไรนะ อันใดมันเป็นหัวบ่
เป็นหัวตัว
ตระกูลหัวเนาะเป็นนอคือกระเจียว ลุกขึ้นมาว่างั้นเด้ หัวก็บ่ได้หัวใหญ่คืออีปุก อยากได้ตะลำอวบๆจังซี่เนี่ยหน่อย
จักหน่อย
ถ้าใส่กับไปเฮ็ดลำมันหยังก็คือจังเพิ่นเฮ็ดได้บำเห็นบ่เออลองเฮ็ดดูล่ะ เอาขุดมาปลูกไว้แล้วเฮาก็เอาหยังก็ปะเนี่ยทอแป๊บใส่คือเพิ่นน่ะ น่า
แม่น <laughs> ใส่เงิน เอาแป๊บสุบเลย
หลังคนเพิ่นบ่เอาแตะดอกเด้อค่ะเพิ่นเอาก้านพร้อม ก้านใบที่ว่ามันคู่กันอยู่น่ะ
เพิ่นก็สิยืดตามมันนั่นไปพุ่นแหล้ว
แม่นคือผักบุ้งองค์เฮาน่ะ
เห็นบ่เพิ่นก็สิยืดตามท่อไปใส่ท่อยาวไปเลยก็ยืดขึ้นไปตามท่อขึ้นมาหันใจเรื่อยๆนี่โอ้นี่มัน
มันก็สิแม่นหยังก็เป็นพืชตระกูลบัวเนาะอันหมายถึงว่าลำเพิ่นกินเนี่ยนะ
อันนี้บัวบกบ่
น้ำบัวคือกันเด้คันน้ำขึ้นสูงก็ได้แห้งยืด มันอยากโพน้ำน่ะ
เพิ่นใส่ท่อยาวเพิ่นก็ยืด
เออถึงว่าก็ว่าเพิ่นแรงบันดาลใจของเพิ่นมันสามารถยืดได้หลายเพิ่นก็เลยรู้
เพิ่นคิดค้นเอาซะ
อ่ะคือกรอบแท้วะเนาะ เพิ่นสิมีแรงบันดาลใจมาจากบัวนะแม่คิดว่านะ บัวเวลามันอยากโพน้ำเนี่ยมันเสียน
ดอกน้ำ
ผู้ลางคนก็เสริมเห็นเพิ่นแกงแล้วดิแต่ว่าเฮาสิลวกก่อนเด้อ
กรอบ
เฮาสิลวกก่อน
โอ้ยยังเต็มบัด
หอมนี่
ขึ้นมาเต็ม
หอมหอม ลองดมด้วยล่ะ น่ะ หอมแบบ
เนี่ยสักแกงรสสันแกง
เออ
แล้วแกงแล้วก็ต้มออกสัน
เห็นอยู่ในคลิปมันกับแกงโลด
เออ ก็ย่านคันนะ
เอาก็บ่ต้องย่านเนาะ มันสิคัน <laughs> เอาก็สิแกงโลด เอาไปเมียดใส่แกงหน่อไม้ค่ะ แทนผักนำ สมว่าให้ได้กินนำเพิ่นเนี่ย
บ่ทันขึ้นก็หลาย
มันขึ้นเป็นหน่อเป็นหน่ออยู่
หน่อเป็นหน่อ
นี่แหละนะพี่น้อง สาวเสริมสิลอกไว้กับแม่นะค่ะ กะพู้นละ บัดเฮ็ดเดี๋ยวอยู่แนวกินกะสิ คันแม่นแกงกะสิเพิ่นบ่รู้ว่าจะแกงใส่อิหยังดี แต่ว่าคิดอยากแกงใส่หน่อไม้น่ะค่ะ อีหลี หรือว่าเพิ่นแกงใส่ปลาใส่หยังก็ได้บ่สะดอกเนาะ หรือใส่อ่อมใส่หยังสินะ สาวเสริมก็บ่รู้คือกันว่าซุมื้อนี้มันบ่ได้กินโดนแล้วค่ะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บาย สวัสดีครับ
สมัครพี่น้องเด้อค่ะ